สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mightysaurus นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวของเล่นอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิวโมเดลไทแรนโนซอรัสเร็กซ์ตัวสีส้มนะครับ ซึ่งมันก็จะมีฐานเป็นรูปหินสีเขียวๆนะครับ รองเท้ามันอยู่นะ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้แกะออกมาจากถุงเลยนะครับ ผมขอตัวแกะออกมาจากถุงแล้วก็มารีวิวกันเลยดีกว่า ไป โอเคนะครับ ผมก็ได้ทำการแกะมันออกมาจากไอ ถุงที่รองแล้วนะครับ ผมก็จะแกะมันออกมาจากถุงพลาสติกนี้นะครับ ซึ่งผมก็ฉีกเลยนะ ไม่ต้องรออะไรนะครับ ซึ่งก็ ฉีกง่ายอยู่มั้ง มั้งนะครับ ไม่รู้ว่าจะง่ายหรือเปล่านะ โอเคครับ ได้แล้วนะ นี่ มันก็จะมีแผ่นพลาสติกรองอยู่นะครับ ผมก็จะเอาตัว ทีเร็กซ์ออกมาก่อนเลยนะครับ โอเค นี่ อันนี้ก็จะเป็นฐานสีเขียวนะครับ ที่ผมบอกนะ ซึ่งเขาก็จะเอาไว้รองเท้ามันฝั่งนี้นะครับ นี่อย่างนี้นะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยดีกว่า โอเคนะครับ เราก็จะทำการดู detail ละเอียดของเจ้าทีเร็กซ์ตัวนี้กันก่อนเลยนะครับ ที่หน้าของมันนะครับ หน้าของมันก็จะเป็นสีส้มนะครับ เหมือนกับสีตัวของมันนะ ลูกตาของมันนะครับ รอบๆก็จะมีขอบตาดำนะครับ เหมือนไม่ได้นอนมานะ หรือไม่ก็เป็นญาติๆกับแพนด้านะครับ ลูกตาของมันก็จะเป็นสีเหลือง แล้วก็จะมีลูกตาสีดำนะครับ ส่วนตรงขอบปากของมันนะครับ ทั้งทั้งปากล่างแล้วก็ปากบนนะครับ ก็จะมี ลายสีดำๆนะครับ เออแซมอยู่นิดๆนะครับ ส่วน ปากล่างของมันนะครับ ก็จะ สีส้มก็จะอ่อนกว่านะครับ ฟันของมันก็จะเป็นสีครีมนะครับ เป็นสีครีมครีม มันเราก็สามารถอ้าปากมันได้นะครับ นี่เหงือกของมันก็จะเป็น สีแดงออกสี ส้มๆม่วงๆนะครับ นั่นแหละ แล้วก็ ลิ้นของมันนะครับ ก็จะเป็นสีชมพูนะครับ หน้าอีกด้านหนึ่งของมันก็เป็นเหมือนกันเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ ก็สามารถอ้าปากได้นะ ถ้าหากใครอยากจะเล่นนะครับ ตัวนี้ก็สามารถอ้าปากได้ มือของมันนะครับ ก็จะมีเล็บอยู่สองเล็บ และเหมือนนิ้วข้างนี้ของมันนะครับ จะหักไปนะ ซึ่งไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจงใจทำหรือว่าอยู่ๆมันก็หักไปนะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับ หักไปก็ช่างมันเถอะ ก็เท่ดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามืออีกข้างก็มีสองนิ้วนะ แต่มือข้างนี้เหมือนจะหักไป หรือไม่เขาก็จงใจทำให้เหมือนนิ้วมันหักไปข้างหนึ่งนะครับ นั่นแหละ ขาของมันนะครับ ก็จะมีเล็บอยู่สามเล็บนะครับ สามนิ้วนะ สามนิ้วเท้านะครับ นี่ อีกด้านหนึ่งก็เป็นเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ โอเค ส่วนตรงท้องของมันนะครับ ท้องของมันก็จะออกเป็นสีขาวๆนะครับ คล้ายๆกับสีฟันของมัน อะไรอย่างนี้นะครับ ตัวของมันก็จะเป็นสีเหมือนหัวของมันเลยนะครับ นี่ สีเดียวกันเลยนะครับ ตรงกลางท้องนะครับ ระหว่างท้องกับตัวของมันนะครับ ก็จะมีสีขาวแซมอยู่นิดนึงนะครับ ส่วนตรงหางของมันกับตรงขานะครับ ก็จะมีลายเป็นลายสีเหลืองๆนะครับ แซมอยู่ด้วยนะ นี่ นี่นะครับ และลายสีขาวใต้ท้องของมันนะครับ ก็จะสุดหางนี่เลยนะครับ จะหลดหางนี่เลย แล้วก็ข้างบนตัวของมันนะครับ ตั้งแต่หัวจะหลดปลายหางนะครับ ก็จะมีลายสีดำนะครับ สีเทาๆดำๆนะครับ เป็นลายแต้มอยู่อย่างนี้นะครับ ซึ่งตามตัวของมันนะครับ ข้างบนตัวของมันก็จะมีเป็นหนามเกล็ดหนามเล็กๆนะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับว่าทีเร็กซ์ในชีวิตจริงอ่ะ มันมีหนามอย่างนี้หรือเปล่า แต่ว่ามีหนามอย่างนี้มันก็เท่ดีนะครับ จับแล้วก็ไม่เจ็บนะ มันเป็นหนามแบบนั่นแหละ มันทู่ๆนะครับ ไม่แหลมนะ นี่ นี่นะครับ โอเค ส่วนตรงเท้าของมันนะครับ ก็จะมีเล็บนะ ก็จะเป็นสีครีมนะครับ เล็บมือของมันด้วยนะ นี่แหละ ส่วนตรงใต้เท้าของมันก็จะเป็นมีลายขีดสีดำๆอยู่ด้วยนะครับ โอเค เรามาดูที่ตัวฐานกันบ้างนะครับ ตัวฐานของมันก็จะเหมือนเป็นหินนะครับ เป็นสีเขียวนะ ส่วนข้างใต้นี่ก็จะเป็นรูนะครับ เป็นสีเขียวเกือบทั้งหมดเลย แล้วก็จะมีลายสีน้ำตาลนะครับ อยู่ตรงนี้ด้วย นี่นะครับ มีลายสีน้ำตาลอยู่ด้วย นิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบรอยให้เท้าเหยียบนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาตั้งกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะ นี่นะครับ มันต้องตั้งอย่างนี้ นี่ ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะว่าตั้งแล้วมันเป็นยังไง